และสำหรับตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Mango Garden กับพิงพิง Mango แล้วก็พี่พอลลี่ Mango มาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาเลยค่ะคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้ส่ง SMS เข้ามาทักทายกันที่หน้าจอรีบส่งกันเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้นะคะเพราะว่าหมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลาของ Mango Garden ก็คือเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
ส่งกันเข้ามาค่ะพิมพ์ M เว้นวรรคตามด้วยข้อความและส่งมาที่หมายเลข 4240333 ค่ะ
แต่เราก็ต้องย้ำกันอีกครั้งนะพี่พอลลี่ว่าวันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่
เนาะ ค่ะ
SMS เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการเรา ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีของรางวัลมาให้คุณได้ร่วมลุ้นเพื่อที่จะเป็นเจ้าของนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะพิเศษยิ่งกว่านั้นค่ะทางรายการ
ค่ะ
Mango Garden ก็มีบัตรชมภาพยนตร์มาฝากคุณผู้ชมกันใช่ไหมพี่พร
ใช่แล้วละค่ะบัตรชมภาพยนตร์นี้นะคะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง MangoTV ร่วมกับมงคลเมเจอร์ แล้วก็โรงภาพยนตร์ SF World Cinema นะคะเป็นการชมภาพยนตร์เรื่อง Detective D ตีเหลินเจียดาบทะลุคนไฟค่ะซึ่งจะมีการฉายนะคะในวันอังคารที่ 28 กันยายนนี้แล้วค่ะในเวลา
国师所指太白星，莫不是狄仁杰？
1 ทุ่มนะคะที่โรงภาพยนตร์ SF World Central World นะคะซึ่งคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจค่ะเพียงแค่คุณติดต่อเข้ามาขอรับบัตรได้นะคะเป็นประจำทุกวันตั้งแต่
我命 你为钦差，专办焚尸案，登基大典前必须破案。
10 โมงเช้าไปจนถึง 1 ทุ่มตรงค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะง่ายนิดเดียวค่ะเบอร์ 02-338-3684 นะคะย้ำกันอีกสักครั้งค่ะ 02-338-3684 ค่ะรีบ
洞府会遭天谴，我是不信的，但是平安符本身或许有蹊跷。还追个什么？焚尸案根本就是太后指使国师
ค่ะ
ติดต่อกันเข้ามานะคะจะได้พาคนรู้ใจหรือว่าครอบครัวเนี่ยไปนั่งชมหนังแบบนี้กันก็ได้ค่ะ
所为。我顺应天意继承大统，却只因为我是个女人，
ใช่แล้วค่ะย้ำกันอีกครั้งค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่รู้ว่าตัวเองนั้นว่างนะในวันอังคารหน้าที่จะ
竟落得如此骂名。我奉天后谕旨。
ค่ะ
ถึงนี้ค่ะเวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วที่จะพาคุณผู้ชมไปงาน Big Fun Fest กันค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับงานที่พี่พอลลี่พูดถึงนั่นก็คือคอนเสิร์ตที่สุดมันอย่างที่ผิงผิงบอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะ ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของ
ค่ะ
GMMTV นะคะกับรถจักรยานยนต์ Honda ค่ะ โดยเขาได้รวบรวมโชว์ที่สุดจะพิเศษมากๆมาฝากคุณผู้ชมกันซึ่งในงานนี้ค่ะนอกจากจะมีเหล่าบรรดาศิลปินนักร้องที่เป็นนักร้องจริงๆเป็นนักร้องปัจจุบันที่จะมามอบความสุขให้แล้วนะในงานนี้ยังมีเหล่าบรรดาดารามาร่วมร้องเพลงด้วยส่วนจะมีใครค่ะไปติดตามชมจากข่าวนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แถลงข่าวเปิดตัวไปแล้วครับสำหรับมหกรรมความมันสนุกสุดเซอร์ไพรส์ Big Fun Fest by Honda ที่ GMMTV และรถจักรยานยนต์ Honda ร่วมมือกันจัดขึ้นครับ โดยรวบรวมโชว์ยิ่งใหญ่ไว้ในงานเดียวกัน ที่คุณผู้ชมจะได้สัมผัสทั้งอาซิโมหุ่นยนต์อัจฉริยะคล้ายมนุษย์ที่เป็นขวัญใจคนทั้งโลก และยังมีโชว์มอเตอร์ครอสจาก 3 นักแข่งระดับโลก และที่สุดนะครับก็คือการแสดงสดครั้งประวัติศาสตร์กับโชว์พิเศษบนเวทีเดียวกันของ 7 วงชั้นนำทั้ง The Bottom Blue, Teddy Ska Band, Scrub, The Rich Man Toy, Titanium และ T-Bone นอกจากนี้ครับยังจะได้พบกับคอนเสิร์ตของวงระดับตำนานของไทยอย่างคาราบาวด้วยครับเสริมทัพด้วยแขกรับเชิญทั้งวงสินเจริญบราเตอร์ป๋าเทพโพงามเมพิชนาธและไออภิสดารวมทั้ง2ดีเจหนุ่มฮอตฮิตเจมนทนจิราและจอห์นนี่อันวาที่ทั้งหมดครับจะมาระเบิดความมันเต็มรูปแบบในวันเสาร์ที่30ตุลาคมนี้ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากที่งานนี้ทาง GMM Grammy มั่นใจครับว่าจะสามารถดึงดูดแฟนเพลงวัยรุ่นกว่า 60,000 คนเข้าไปชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ซึ่งผู้ที่สนใจเข้าชมนะครับ Big Fun Fest by Honda นั้นทาง GMMTV และรถจักรยานยนต์ Honda ก็จัดให้ชมแบบฟรีๆเพียงส่ง SMS พิมพ์คำว่า Honda HONDA เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุลส่งมาที่เบอร์ 480266 ก็จะได้รับบัตรเข้าชมฟรีๆโดย 1 SMS ได้รับบัตร 2 ใบครับ
โอ้โห ฟังแล้วพี่พอลลี่น่าประหลาดใจมากเลยว่าเขาสามารถรองรับคนที่สนใจและอยากจะเข้าชมได้มากกว่า 60,000 คนเลยล่ะค่ะสำหรับงานนี้และที่สำคัญยังฟรีอีกด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่อยากจะร่วมสัมผัสกับหนึ่งในประสบการณ์ความมันในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมค่ะรีบส่ง SMS เข้ามาโดยการพิมพ์ Honda เว้นวรรคนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลจริงของคุณ และส่งเข้าไปที่เบอร์ 480266 ค่ะ
ค่ะจากเรื่องราวของงานคอนเสิร์ตนะคะตอนนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะไปเข้ากองถ่ายภาพยนตร์กันบ้างค่ะซึ่งภาพยนตร์นี้เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่นะคะที่เป็นแนว comedy ด้วยค่ะกับสูตรขออภัยค่ะผู้ชายหลั่นล้าสูตร 3G ซ่าหากิ๊กนะคะซึ่งจะเป็นฉากไหนตอนไหนนะคะไปชมกันเลยค่ะ ถ่ายทำกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะสำหรับภาพยนตร์ comedy เรื่องใหม่ผู้ชายหลั่นล้าสู่ 3G ซ่าหากิ๊กและภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นฉากที่3ภรรยานำโดยส้มธรรมรสใจชื่นฮันนี่พัฒสอนบุญเกียรติและหนูเล็กก่อนบ่ายกำลังลุยบ่อโคลนควานหากระสุนปืนเพื่อช่วยชีวิต3สามีสุดแสบของพวกเธอชาคริตแย้มนามเจี๊ยบเชิญยิ้มและเกลือกิติเชี่ยววงกุลจากเหล่าบรรดาเจ้าพ่อทั้งหลายโดยเรื่องเกิดจากที่ชาคริตบุกมาช่วยกิ๊กเก่าอย่างนกอุศนีวัฒฐานะที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันเดือดร้อนถึงเพื่อนรักอย่างเจี๊ยบและเกลือที่ต้องตามมาช่วยแต่สุดท้ายก็โดนจับได้หน้าที่ช่วยชีวิตเลยกลับไปตกเป็นของภรรยาสุดที่รักทั้งหลายแทนค่ะ
โอ้ยวันนี้นะคะสนุกมากเลยค่ะ เพราะว่า เราได้เล่นโคลนกันนะคะเหมือนลูกควายเลย
ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เอ้ย เหมือนลูกควาย <chuckles> โอ้โฮ อารมณ์แรกนึกว่าลงไป แช่อยู่ในบ่อช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า สากฟันมากเข้าปากด้วยอร่อย
อ้าว กินเข้าไปด้วยเหรอคะ
มันเข้าไปเอง ไม่รู้จะทำยังไง
อ๋อเข้าไปเอง
เข้าไปแล้ว
ค่ะก็เป็นอะไรที่ท้าทายดีค่ะเพราะว่าใครจะคิดว่าผู้หญิงอย่างเรานะคะจะกล้าลงไปแบบช่วยสามีของเราแบบ
ใช่
ตะลุยหากระสุนเม็ดเดียวอะค่ะเพื่อที่จะช่วยชีวิตเขาก็เป็นฉากอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็สนุกมากๆค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่เป็ดอยากจะให้พวกเราแสดงถึงความเข้มแข็ง ถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเราก็จะมีจุดลึกๆซึ่งเป็นเมียที่รักสามีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยก็สามารถที่จะตายแทนเขาได้เพราะฉะนั้น สิ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องสู้เพราะว่าถ้าไม่สู้เขาก็ต้องตาย ชีวิตจริง
พูดไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นความรักค่ะ มันบอบบาง
หนักกว่านี้ก็ต้องทำเนาะ
ใช่ค่ะถ้าหากว่ารักเขา
แล้วหนุ่มๆล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ต้องเห็นสาวๆลงไปลุยบ่อโคลนเละซะเต็มตัวขนาดนี้
สะใจครับ
จริงๆแล้วคือหลายท่านคิดว่าเราทำไมรู้สึกอย่างนี้เพราะว่าตลอดหนังทั้งเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนอย่างนี้มาตลอด
ตั้งแต่ฉากแรกนะครับ
เนี่ยสลับหน้าที่กันเมียจะคอย
เมียสบายอยู่ในห้องแอร์
บ้านอะไรเงี้ย
ครับ
เอาคืน
ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับผมเดี๋ยวเดือนธันวานะฮะกลางธันวา
ได้ชมกัน
จะได้ชมกันแล้วในโรงภาพยนตร์ก็ติดตามชมกันด้วยครับกับผู้ชายลันล้าครับ
ครับผม
นอกจากนั้นในวันนี้ยังมีฉากเปิดตัวตลกร้อยล้านที่มาในมาดของเจ้าพ่อหม่ำจกมกกับฉากการปรากฏตัวสุดอลังการบนเรือสปีดโบ๊ทอีกด้วยค่ะ
คงเป็นเจ้าพ่อแหละครับ ก็ช่วยๆกันไปคนละคัดคนละซีนเขามั่งเรามั่ง วงการเดียวกันใช่ แน่นอนอยู่แล้ว เขาก็มาเราฟรีเหมือนกันครับมันก็ต้องเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันครับ ก็เพิ่งไปถ่ายของคุณเท่งคุณหนุ่ยเหมือนกันคัดหนึ่งซีนหนึ่งเหมือนกันใช่ คุณหนุ่ยอีกคัดหนึ่งซีนหนึ่งก็เผื่อเอื้อเฟื้อกันไป วงการเดียวกันใช่
เจ้าพ่อเรื่องนี้นี่เน้นดุหรือว่าเน้นฮาคะ
เดี๋ยวต้องถามผู้กำกับเขาอีกทีหนึ่งเลยว่าเขาเอาแบบไหนเอาฮาก็ได้เอาดุก็ได้ เอา
ถ้าดุทำหน้าไงคะ แล้วละฮาล่ะคะ
ผู้ชายหลั่นล้าสู่ 3G ซ่าหากิ๊กขณะนี้ถ่ายทำเสร็จสมบูรณ์ไปกว่า 90% แล้วและจะได้เวลาออกฉายจริง 16 ธันวาคมนี้ใครเป็นแฟนของพวกเขาและเธออดใจรอกันสักนิดนะคะงานนี้ได้ขำกันท้องแข็งทั้งโรงแน่ๆค่ะ เอาละค่ะจากกองถ่ายภาพยนตร์นะคะตอนนี้เราไปกันที่เรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่เป็น Talk of the Town จริงๆค่ะนั่นก็คือกรณีของฟิล์มรัฐภูมิแล้วก็แอนนี่บรูคนะคะที่ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาอันนี้เองนะคะที่เฮียฮอสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ค่ะได้ไปออกรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ทางช่อง 3 กันค่ะซึ่งตอนนี้เราก็มีภาพบรรยากาศของที่นั่นมาฝากกันค่ะ
ค่ะ ซึ่งสำหรับในงานนี้นะคะ ทางเฮียฮอก็ได้ย้ำคำพูดเดิมที่ได้แถลงข่าวไปเมื่อวานนี้ค่ะ ว่าตอนนี้เรื่องราวระหว่างฟิล์มรัฐภูมิกับแอนนี่บรูคค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังมีเรื่องของเด็กน่ารักน่ารักเพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นทางเฮียฮอเองก็อยากจะให้ทางฟิล์มรัฐภูมิกับแอนนี่บรูคนะคะ ตรวจ DNA เพื่อที่จะพิสูจน์ความจริง และตอนนั้นไม่อยากให้ทั้งคู่ทำผิดซ้ำสองค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ตรวจ DNA นะคะ ก็อยากให้คนทั้งสองคนมาคุยกันอีกครั้งค่ะ โดยเฮียฮอเองนะคะ เขาคิดว่าจำเป็นจะต้องมีตัวกลางมารับฟัง เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครพูดความจริง
ค่ะ
หรือว่าใครพูดเท็จกันแน่ค่ะ
อืม ค่ะซึ่งตรงนี้เองนะคะก็เขาบอกกันว่าต่างคนนี่ก็ต่างกับพูดกันไปคนละแบบ นอกจากนี้ก็ยังมีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะดังนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือเป็นเรื่องของการตรวจ DNA นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ และถ้าเกิดจะว่าจะถามถึงเรื่องงานว่าได้รับผลกระทบมากน้อยยังไงนะคะ เฮียฮอยังบอกว่าทางบริษัท
ค่ะ
RS เองยังไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นสัญญาโปรเจกต์
ค่ะ
แต่ว่าวางแผนงานแล้วก็พูดคุยกันกับเรื่องงานนี้มาเป็นปีแล้วค่ะ
ค่ะ
จึงทำให้เรื่องของงานมีสะดุดบ้าง แต่ว่าบังเอิญเรื่องนี้เกิดมาในช่วงที่ฟิล์มกำลังมีงานเข้ามาเยอะ ดังนั้นค่ะเมื่อฟิล์มต้องพักงาน
ค่ะ
ฟิล์มจึงต้องสูญเสียรายได้ในช่วงนี้ไปเป็นมูลค่าถึงประมาณ 10 ล้านบาทเลยค่ะ
โอ้โฮถือว่าไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยนะคะส่วนในเรื่องของการตัดสินใจลงโทษนั้นนะคะฟิล์มก็เขาบอกกันว่าหลายฝ่ายบอกว่าเฮียเนี่ยสองมาตรฐาน
ใช่ค่ะ อืม
อย่างศิลปินรายอื่นที่เคยทำผิดก่อนหน้านี้ก็ถูกฉีกสัญญาไม่ได้เป็นเด็กในสังกัดอีกต่อไปแต่ว่าทำไมกรณีของฟิล์มเนี่ยเฮียเพิ่งแค่ระงับผลงานไว้ชั่วคราวเท่านั้นซึ่งเฮียก็บอกว่าเฮียยอมรับว่ารักฟิล์มเหมือนลูกดูแลฟิล์มมาตั้งแต่อายุ17ตอนนี้เขาก็อายุ25แล้วซึ่งฟิล์มเองก็เคารพเฮียเหมือนพ่อเช่นกัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นในการตัดสินใจเรื่องนี้มันเลยยากมากๆอืม
ค่ะซึ่งสุดท้ายนะคะเฮียฮอก็ได้พูดว่าถ้าเกิดว่าน้องทีคายุนั้นเป็นลูกของฟิล์มจริงก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่คนคนหนึ่งจะมีลูกค่ะ
ค่ะ
ส่วนว่ามีลูกแล้วจะกระทบกับเรื่องงานในวงการบันเทิงหรือเปล่านั้นก็เป็นเรื่องของประชาชนว่าประชาชนค่ะจะเป็นผู้ที่ตัดสินเองว่าเขายังรักฟิล์มอยู่หรือเปล่าค่ะ
ค่ะงั้นตอนนี้นะคะเราก็ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของเฮียฮ้อคุณสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์กันในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ค่ะ
ค่ะ
ผมคิดว่าเฮียไม่เชื่อว่าจะมีใครใช้ชีวิต อยู่ ในสภาพแบบนี้ได้ นะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิต อย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ไง
แสดงว่าเฮียมั่นใจว่าเรื่องจะคลี่คลายใน
ผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ต้องหาทางจบให้ได้ ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ใครจะใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มหรือเป็นแอนนี่ แล้วมีลูกหนึ่งคนเกิดขึ้นมา คือตะกี้อย่างที่ผมคุยกับคุณสรยุทธ์มาสักครู่ไง อยากจะคุยกันก็ได้ แต่ต้องมีใครสักคน ถ้าจะให้เรื่องจบนะครับ เพราะว่าคุยกันสองคน ก็เรื่องมันวันนี้มันมีปัญหาเพราะก็คุยกันสองคนนี่แหละ ถ้าใจมันจบมันก็ต้องมีใครสักคนหนึ่ง มาเป็น เหมือนกับตัวกลาง หรือเป็นคนที่คุณ สบายใจด้วยเราก็ทำเรื่องมันจบเสีย
อืม
เฮียนั้น ในเรื่องของ
งานโฆษณาของฟิล์มที่มีอยู่จะ
มีผลกระทบไหมคะที่เป็นพรีเซนเตอร์จะโดนฟ้องร้องเลยไหมคะ
มีถอดบ้างหรือเปล่าคะ
ฟ้องร้องไม่มีครับแต่ว่ากระทบเนี่ยก็กระทบนะครับก็ต้องเรียนว่าก็อย่างที่ตะกี้เราคุยกันว่าคนที่กระทบหนักตอนนี้เป็นคงเป็นเรื่องของตัวฟิล์ม เรื่องของรายได้ฟิล์มนะครับ
แล้วมีถอดไหมคะงานโฆษณาที่เป็นอยู่นะตอนนี้มีถอดไหมคะ
เป็น
ที่เป็นอยู่แล้วไม่มีฮะแต่ว่าที่พูดคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่างานโชว์ต่างๆเราก็ มีการไปพูดคุยว่าเคลียร์ซะเพราะว่าฟิล์มไม่มีศักยภาพที่จะไป
ใช่ทำงานได้
ทำงานได้เขาก็เสียใจมากกว่าแล้วก็ จริงๆเขาก็ช็อกอ่ะ พูดจริงเขาก็ช็อกอ่ะเพราะว่าก่อนที่จะแถลงข่าววันจันทร์น่ะก็วันอาทิตย์ก็เรียกฟิล์มมา คุยว่าเฮียตัดสินใจแบบนี้นะครับอ๋อไม่หรอกครับแล้วแต่คนอื่นมอง เวลาอย่างที่เฮียพูดมาตลอดเวลาว่า เฮียพิจารณาอะไรเนี่ย ก็ตามเนื้อผ้า แล้วเวลาพิจารณาอะไรเนี่ย ก็ บางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยมันก็แล้วแต่มุมมอง ก็เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าก็เฮียก็รักฟิล์มเหมือนลูก ฟิล์มมัน เคารพเฮียรักเฮียเหมือนพ่อแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า รักก็ส่วนรักใช่ไหมลูกเรา ช่วยได้ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ก็ช่วยกันแก้ลงโทษก็ต้องลงโทษมันก็
เอาละค่ะและหลังจากที่จบรายการนี้ไปแล้วนะคะต้องบอกว่ามีการติดต่อไปค่ะยังเสี่ยอู๊ดนะคะหรือว่าคุณสิทธิกรบุญฉิมนั่นเองค่ะซึ่ง
ค่ะ
MangoTV นะคะก็ได้มีโอกาสค่ะไปสอบถามเกี่ยวกับความคิดเห็นนะคะของเสี่ยอู๊ดหรือว่าคุณสิทธิกรบุญฉิมนะคะในกรณีที่ก่อนหน้านี้ค่ะพิงพิงเคยมีความสัมพันธ์กับฟิล์มจนทำให้เข้าใจผิดกันค่ะซึ่งเสี่ยอู๊ดนะคะก็ได้ความแสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ออกมาด้วยนะคะว่า มีการพูดผ่านทางเลขานะคะเป็นลายมือสั้นๆว่าครอบครัวนี้ไม่มีความรับผิดชอบซึ่งประธานคำว่าประธานเนี่ยก็คือเคยพูดมานานแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะเขาเขียนตัวย่อเป็นตัวปปาทอธงจุดนะคะเขาบอกว่าซึ่งเรื่องนี้ค่ะปทเคยพูดไว้นานแล้ว
ค่ะ ค่ะ ซึ่งปท.ที่ว่านี้ก็คือเป็นคำอ่านว่าประธานที่มาเคยพูดมานานแล้วนั่นเอง
ค่ะ แล้วก็คาดการณ์กันว่าปทน่าจะย่อมาจากคำว่าประธานนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะซึ่งประธานที่ว่านี้นะคะก็คือหมายถึงตัวเสี่ยอู๊ดในฐานะประธานบริษัทไดมอนด์ฮิลล์นั่นเองค่ะ
ค่ะเอาละค่ะและสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ดูท่าจะยังไม่จบลงง่ายๆนะพี่พอลลี่ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเกิดว่าเรื่องราวของฟิล์มรัฐภูมิกับแอนนี่บรูคนะคะจะมีความคืบหน้ายังไงค่ะทาง MangoTV ตอนนี้ก็กำลังติดตามอยู่ตลอดเวลานะคะและถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงจะรีบนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการ Mango Garden หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมคนไหนนะคะที่ส่ง SMS เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะคะวันนี้เนี่ยต้องขอให้รางวัลเป็นคำขอบคุณนะคะที่ส่งกันเข้ามาทักทายกันค่ะสำหรับช่วงเวลาต่อไปนะคะพบกับช่วงเวลาของเสียงเพลงในช่วงของ
ค่ะ
Music One จากนั้นนะคะ Mango Bango ค่ะคุณจิ๊บวรรณสิริสิริวัลจะพาไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นติดตามชมกันให้ได้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าสำหรับวันนี้ค่ะพิงพิง Mango แล้วก็พอลลี่ Mango รวมไปถึงทีมงาน Mango Garden ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ